ขวัญ นี่คุณรังเกียจแม่ผมจนต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไหนคุณบอกจะทำดีเพื่อจะได้ชนะใจคุณแม่ให้ได้ไง หรือว่าที่ผ่านมาคุณโกหกผมมาตลอดอะ ผมเสียใจจริงๆนะขวัญ ที่ผมหลงเชื่อใจคุณ แม่ผมท่านก็อายุมากแล้วอะ นี่ถ้าแม่ผมเป็นอะไรไปนะขวัญ ผมไม่มีทางให้อภัยคุณแน่ๆ
ว้ายคุณแม่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
แม่ครับ
โอ๊ย
แม่เป็นอะไรมากไหมครับ
โอ๊ยแม่เจ็บขาลูก
ขวัญ ทำไมแม่เป็นแบบนี้อะขวัญ
แม่ ให้นาง ให้ขวัญเขาไปชงกาแฟให้แม่นะลูกแต่พอดีนะแม่เงอะงะก็เลยทำแก้วหล่นหก ขวัญก็คงโมโหแม่เขาก็เลยผลักแม่ลื่นล้มน้ำกาแฟนี่ละลูก
คุณภูมิ ขวัญไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ย อย่าไปว่าหนูขวัญเขาเลยนะลูกนะแม่นะซุ่มซ่ามเอง แม่นะมันเป็นแค่แม่ผัวแก่ๆอยู่ไปก็ลกหูลกตาลูกๆเปล่าๆแม่นะเสียใจจริงๆลูก
ขวัญไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะคุณแม่
เธอไม่ต้องมาตีหน้าซื่อหรอกฉันน่ะได้ยินเธอคุยโทรศัพท์กับเพื่อน ว่าเธอได้แม่ผัวที่เป็นอีแก่เงอะงะงุ่มง่ามน่ารังเกียจ สักวันหนึ่งอ่ะเธอจะไล่ฉันออกไปจากบ้านนี้ให้ได้เลยอ่ะ
ขวัญ นี่คุณรังเกียจแม่ผมจนต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไหนคุณบอกจะทำดีเพื่อจะได้ชนะใจคุณแม่ให้ได้ไง หรือว่าที่ผ่านมาคุณโกหกผมมาตลอดอะ ผมเสียใจจริงๆนะขวัญ ที่ผมหลงเชื่อใจคุณ แม่ผมท่านก็อายุมากแล้วอะ นี่ถ้าแม่ผมเป็นอะไรไปนะขวัญ ผมไม่มีทางให้อภัยคุณแน่ๆ
ขวัญขอโทษค่ะ ขวัญผิดเองเลยค่ะที่ดูแลท่านไม่ดี ถ้าคุณภูมิเชื่อคุณแม่ แล้วคิดว่าขวัญจะกล้าทำร้ายคุณแม่ได้จริงๆอ่ะ ขวัญก็คงอยู่ที่บ้านนี้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ขวัญ
โอ๊ยภูมิแม่เจ็บขาลูก เจ็บมากเลยเนี่ยไม่รู้จะบวมหรือเปล่าอ่ะ
งั้นไปครับแม่
โอ๊ย
เราไปหาหมอกันดีกว่าครับ
จ้ะ
ลูกไหวไหมครับ
โอ๊ยโอ๊ยไหวสิลูก สำเร็จแล้ว ฉันนะไล่เมียมือสองของตะภูมิออกไปได้สำเร็จละ
จริงเหรอพี่ ไหนเล่ามาสิพี่
เอาจริงๆนะ ฉันก็ไม่คิดหรอกว่า มันจะดื้อด้านแล้วก็อดทนได้ขนาดนี้อ่ะ
แล้วพี่ไม่สงสารเขาบ้างหรือไง
สงสารก็สงสารหรอก แต่ว่าเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าของตะภูมิน่ะ เขาต้องได้แต่งงานกับผู้หญิงดีๆ มีหน้ามีตาที่คู่ควรกับเขามากกว่าผู้หญิงคนนี้ ถึงตอนนั้นนะตะภูมิเนี่ยต้องมาขอบคุณฉันแน่
แล้วพี่ไปทำยังไงอ่ะเขาถึงได้ยอมออกไปดีๆอ่ะพี่
หืม ออกไปดีๆซะที่ไหนล่ะ นี่นะ ฉันเนี่ยทั้งใช้งานทั้งกลั่นแกล้ง ทั้งด่าทั้งว่านะ แต่มันทั้งอึดทั้งทน ไม่บ่นฉันเลยสักคำเดียว เมื่อวานนี้นะ ฉันให้มันไปชงกาแฟให้ ฉันเลยทำหก ก็กะว่าจะแกล้งมันให้มันเช็ด แต่ปรากฏว่าฉันดันลื่นล้มไปเอง แต่ก็พอดีนะที่ตะภูมิมาเห็นพอดี ฉันก็เลยโยนความผิดให้นางเมียมือสองมันไปเลย <laughs> สะใจจริงๆเลย
โอ้ย แล้วตาภูมิเชื่อเหรอพี่
จะไม่เชื่อได้ยังไงเล่า เธอก็รู้ว่าตะภูมิรักฉันมากขนาดไหน ฉันเลี้ยงของฉันมา ใครที่ไม่คู่ควรน่ะ อย่าคิดมาแย่งลูกไปจากฉัน เนี่ย ฉันยอมลงทุนเจ็บขาเลยนะเธอ
ยังดีแค่เจ็บขานะพี่ ดีที่ไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้ แกล้งลูกสะใภ้มันบาปนะ
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง
ทำไมรู้สึกคลื่นไส้อย่างนี้เนี่ย หรือว่า ภูมิ คุณมาได้ไงคะ แล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ไม่เป็นไรแล้วล่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ทำไมคุณหน้าซีดอย่างนี้ล่ะขวัญ
ขวัญแค่รู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้นิดหน่อยเองอะค่ะ ไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ ทำไมคุณไม่อยู่ดูแลคุณแม่ล่ะคะ
ผมก็จะมาคุยกับคุณเรื่องคุณแม่นี่แหละ
ขวัญก็บอกแล้วไงคะว่าขวัญขอโทษจริงๆอะค่ะ
คุณจะมาขอโทษทำไมล่ะขวัญ ในเมื่อคุณไม่ได้ทำอะไรผิดสักอย่าง ผมรู้เรื่องที่แม่ผมทำกับคุณทั้งหมดแล้วนะ ผมได้ยินแม่โทรเล่าให้เพื่อนฟัง แต่แม่ท่านไม่รู้หรอกนะว่าผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้วอะ ผมต่างหากละขวัญ ที่ต้องขอโทษคุณ ที่ผมไม่เชื่อคำพูดคุณเลยอะ
จริงๆนะคะภูมิ ขวัญเสียใจแทบแย่อะ ขวัญนึกว่าคุณจะโกรธแล้วก็เกลียดขวัญแล้วก็จะไม่กลับมาหาขวัญอีกแล้วอะ
เห็นแก่ผมเถอะนะ เรากลับบ้านกันเถอะ กลับไปช่วยดูแลคุณแม่ เอาชนะใจท่าน เพื่ออนาคตเราสองคนนะ
คือ จริงๆขวัญก็ตั้งใจจะยอมแพ้แล้วล่ะค่ะ ก็เลยหนีกลับมา แต่ว่าเพื่อ ลูก ขวัญจะกลับไปนะคะ
จริงเหรอขวัญ นี่ เรากำลังจะมีลูกกันเหรอ ผมดีใจที่สุดเลยอะขวัญ นี่ถ้าแม่เขารู้เรื่องนะ ผมว่า ท่านต้องดีใจมากๆแน่เลยอะ
อย่านะคะคุณภูมิ คุณอย่าเพิ่งบอกคุณแม่เรื่องนี้ได้ไหมคะ คือ ขวัญอยากจะเอาชนะใจคุณแม่ ด้วยความดีนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าลูกคนนี้อ่ะ
ก็ได้ครับ ผมตามใจคุณเลยแล้วกัน แต่ขวัญต้องสัญญานะ ว่าขวัญจะดูแลตัวเองดีๆนะครับ
รับรองค่ะ
แม่ครับ
สวัสดีค่ะแม่
นี่ภูมิ แกพามันกลับมาทำไม นี่ภูมิลืมไปแล้วเหรอว่ามันทำให้แม่เป็นแบบนี้อ่ะ
แต่นั่นมันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่เหรอครับแม่ ขวัญเขาก็ขอโทษแม่แล้วด้วยอ่ะ อีกอย่างหนึ่ง แม่ยังเจ็บขาอยู่นะครับ คงทำอะไรได้ไม่สะดวก ขวัญเขาก็อยากมาอยู่ช่วยดูแลคุณแม่เหมือนกันนะครับ ผมไม่ไว้ใจใครด้วยฮะ
แล้วแกไว้ใจนางเมียมือสองของแกหรือไง หรือแกอยากให้มันกลับมาฆ่าแม่
แม่ก็พูดแรงเกินไปแล้วนะครับ ขวัญ คุณเอากระเป๋าเสื้อผ้าขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนไป
ค่ะ
แม่ครับ ผมเคยบอกแล้วไงครับ ว่าผมไม่มีวันเห็นใครดีกว่าแม่แน่นอน ขวัญเขาก็รู้ข้อนี้ดีนะครับแม่ งั้น ผมขอตัวขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ลงมาทานข้าวพร้อมกัน
ฮัลโหล ฝ้ายเหรอ นางเมียมือสองนะมันกลับมาอีกแล้วนะ หน้าด้านหน้าทนมากเลยอะ แล้วคราวเนี้ยฉันจะจัดการยังไงกับมันดีเนี่ย